วิจารณ์เรื่องพระหรือเรื่องอะไรประเด็นทางความเชื่อที่ฉันเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ยก็ถูกฟ้องร้องถูกอะไรไปโดยทนายที่ท่านอาจารย์อนันตชัยเปลี่ยนชื่อให้นั่นแหละนะคะก็ เคยขึ้นศาลกันอะไรกัน แล้วก็สุดท้ายก็ ดิฉันอยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่าแม้แต่ศาลเองนะคะท่านก็มองว่าการที่เราในฐานะที่เป็นพระพุทธบริษัทแล้วก็ มีการเรียกว่าออกมาพูดอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของการหมิ่นประมาทนะคะแต่เป็นการติชมโดยธรรมซึ่งมันเป็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ทำได้นะคะเป็นหน้าที่ที่ทำได้แล้วก็ดิฉันก็ มาในวันนี้ตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้เห็นว่าอย่างน้อยอ่ะเราอ่ะไม่ควรจะแบบว่าเวลาที่มันมีประเด็นอะไรในทางพุทธศาสนาที่เราเห็นว่าอันเนี้ยมันปล่อยไว้ไม่ได้ อันเนี้ยมันจะทำให้คนแบบหลงเชื่อ เข้าใจผิดหรือมันบั่นทอนหรือมันสั่นคลอนพระพุทธศาสนา นะคะทำให้เกิดสัทธรรมปฏิรูปอย่างที่ท่านอาจารย์อนันตชัยท่านพูดเนี่ยดิฉันก็เลย ใช้ ความเป็นพุทธบริษัทคนหนึ่งนะคะมา ให้กำลังใจท่านอาจารย์ในการที่ท่านอาจารย์ ได้มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็ให้อาจารย์เชื่อมั่นว่าไม่ใช่แค่หนู แต่ว่าหนูยังคิดว่ามีพุทธบริษัทอีกหลายคนที่พร้อมที่จะ ออกมายืนอยู่เคียงข้างท่านอาจารย์ แล้วก็ให้กำลังใจท่านอาจารย์ในการที่ท่านอาจารย์ทำหน้าที่เพื่อปกป้องดูแลพระศาสนาแล้วก็พระสัทธรรมคำสอนค่ะ
ครับอีกคนหนึ่งครับที่สำคัญนะครับ คนเนี้ยเป็นคนที่ ทำมาก่อนหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อพูดคนสุดท้ายนะครับ คนนี้ก็คือคุณต้นอ้อนะครับหรือคุณเป็นหนึ่งเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวคุณแมนด้วยคุณแมนมาแรงใจต่อเดียวนะ ว่าความรู้สึกคนสุราษฎร์เป็นยังไงอ่ะคุณอ้อครับเชิญหน่อยครับ
ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่ตามต่อในเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้ตอนแรกที่อ้อทำไปเนี่ยก็มีพี่ที่เข้ามาช่วยกันนะคะซึ่งเราไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐเลยพี่อ้อเข้าทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพม.ไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธใน ร้องทุกข์สำนักนายกก็ไปหมดแล้ว แต่ทุกอย่างก็คือนิ่งเฉยกลับกลายเป็นว่าให้แม่เด็กเชิญพม.มานั่งคุยที่บ้าน โดยที่แม่เด็กก็พูดเป็นตุเป็นตะว่าเนี่ยพม.ก็ชมน้องนะน้องน่ารัก ไม่มีอะไรเลยเราเลี้ยงลูกดีพม.ก็ชื่นชมน้อง สรุปแล้วพม.เป็นลูกศิษย์พม.สุราษฎร์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์น้องไนท์เหรอ กลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีอะไรตอบกลับมาทุกอย่างเงียบไปจนเรามาขุดเรื่องที่ดิน เรื่องที่ดินเนี่ยทำให้คนรู้สึกตื่นตัวมากขึ้นว่าเอ๊ะมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า กลุ่มนิรมิตก็เลยเกลียดพี่อ้อหนักกว่าเดิม ไล่ด่าทุกวันแต่ดิฉันก็ด่ากลับเพราะดิฉันไม่กลัวนะคะถ้าจะออกมาสู้กลับมาเราต้องมานกว่าสำหรับคนพวกนี้มันทำให้คนไทยตื่นตัวมากขึ้นเกี่ยวกับศาสนาเมื่อก่อนคนไทยไม่ตื่นตัวเลยเรื่องศาสนาทุกคนคิดว่าโอเคฉันเกิดมาไปโรงเรียนฉันสวดมนต์จบฉันมีหน้าที่เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานจบแต่ตอนนี้ทำให้คนไทยรู้สึกว่าฉันอยากปกป้องศาสนาพุทธมากขึ้นในเมื่อเป็นศาสนาหลักประจำชาติแล้วทำไมคนอื่นต้องนิ่งเฉย คุณรู้ไหมคะทุกวันนี้อ้อไลฟ์สดอ้อออกข่าว คนอิสลามมาให้กำลังใจเราเยอะมาก มันเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่คนต่างศาสนามาให้กำลังใจศาสนา แล้วคนไทยพุทธอย่างเราจะนิ่งเฉย นะคะพี่อ้อก็ฝากบอกตรงนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ จบง่ายๆเขาฟ้องมาเราก็สู้ไปค่ะไม่เคยกลัว
ไม่เป็นไรมีที่ทนายเขาทำ
มีที่ทนายอนันตชัยช่วยอยู่แล้วใช่ค่ะ
เอาอีกคนหนึ่งนี่สองคนนี้
ตัวแทนคนสุราษฎร์
คนตาย คืออย่างนี้นะครับผมเคยพูดว่า เมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ย มีคำขวัญที่น่าฟังมากคือเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยแดงหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ และผมก็พูดคำๆนะฮะ เมืองร้อยเกาะ
งออร่อยหอยใหญ่หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
อร่อยหอยแดง หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งเชื่อมจิต
<laughs> นี่แหละครับผมไม่อยากให้เปลี่ยน
เอา นี่สองคนนี่คนสุราษฎร์หลอกพูดได้คนสุราษฎร์ตั้งที่ใส่คนสุราษฎร์นึก
ผม
ไม่กระตือรือร้นเลย
คือผมนะผมมองว่าคือมันผมขอพูดกลางแล้วกันจะได้ฟังทั่วประเทศผมมองว่ามันไม่ใช่แค่จังหวัดสุราษฎร์นะสิครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วคนรู้ทั่วประเทศแล้วเรื่องอ่ะมันเกิดจากจังหวัดสุราษฎร์แล้วสุราษฎร์ธานีเนี่ยคือเป็นแหล่งธรรมะคือสวนโมกถ้าคนที่อยากจะไปนั่งวิปัสสนาธรรมกรรมฐานไปสวนโมกเลยครับไม่ต้องไปเชื่อมจิตเชื่อผมได้ผลกว่าเยอะท่านพระพุทธทาสเขาได้สอนไว้แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่าผมอยากให้คนจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือคนทั่วประเทศนะครับเล็งเห็นว่าควรที่จะออกมา โดยเฉพาะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะควรที่จะออกมาว่าคือมันไม่รู้นะในมุมมองผมเห็นต่างผมไม่เห็นด้วยกับการที่ว่าจะต้องไปนั่งเชื่อมจิตมีการ อะไรที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับครับของผมก็มีแค่นี้แหละครับก็คือ
นี่น้องเนี่ยน้องตีเล็ก
ร้อย
แรงร้อยแรงร้อยเอาแรงไอ้ที
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นคนใต้นะคะ จริงๆเนี่ยเป็นคนสองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราช ซึ่งไม่ถูกใจไม่ถูกต้องแล้วก็เห็นต่างมาตั้งแต่แรกกับพี่อ้อนะคะ เมื่อก่อนพี่อ้อกับพี่กี้เนี่ยพี่กี้ก็คนบ้านเดียวกันกับพี่นะคะ เดินกันมาสองคนแต่ณวันนี้เนี่ยค่ะเขามีนารีสวรรค์เรามีนารีพิฆาตค่ะ นะคะ แล้วการเห็นต่างของเราไม่ใช่ว่าเห็นต่างที่ มีการเกลียดชังหรือใด ๆนะคะ ไม่ได้มีการเกลียดชังค่ะ แต่ในการที่เห็นต่างของเราคือเห็นต่างจากทุกคนทั้งประเทศ 99% นะคะที่พี่คิดว่า 99% เนี่ยไม่เห็นด้วยและเอ๊ะตั้งแต่แรกที่มีสื่อออกมานะคะ ตัวพี่เองก็เห็นเอ๊ะตั้งแต่แรกว่ามันไม่ใช่ ให้พี่เลือกไหว้เลือกกราบหรือว่าเราอาจจะเข้าไปหลงกราบเด็กแล้วถอยเถอะค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ถูกต้องมาตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้เนี่ยยึดได้เลยค่ะ คนทั่วไปเขาไม่ทำกัน แต่คนที่ทำอยู่คิดอะไรอยู่สมองนะคะ สมองคิดได้นะคะ แล้วก็อย่าหลงประเด็น อย่าหลงงมงายว่าเราเนี่ยไปกล่าวร้ายไปกล่าวโทษ หรือว่าไปทำลายลัทธิของท่าน ถ้าท่านทำอยู่เงียบๆไม่มีใครว่า แยกไปเลยค่ะ เป็นลัทธิแยกไปเลย มีคนนับถืออะไรไม่มีใครว่า แต่ที่ท่านทำทุกวันนี้อยู่ เอาเด็กมาบิดเบือนพระพุทธศาสนาค่ะ แค่นี้ค่ะ
อาจารย์รักคำรามครับนี่ครับสารตั้งต้น นี่ครับอาจารย์รักคำรามเนี่ยนะครับคืออาจารย์รักคำรามอย่างนี้ครับ คือผมจะพูดนิดเดียวอาจารย์รักคำรามเนี่ย ท่านไปทดลองว่าไอ้วิธีเชื่อมจิตเนี่ยเขาทำยังไงท่านก็เลยทดลองมาทั้งหมด5 ครั้งนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ยท่านก็เอาลูกศิษย์ลูกหาไปแต่ก็ไม่ได้ผลท่านก็เลยออกมา ทุกครั้งที่มีการทำเชื่อมจิตเนี่ยเป็นงานของท่านนะครับไม่ใช่งานของเชื่อมจิต นะฮะแต่ว่าพอไปเชื่อมจิตไปเนี่ยมันก็สร้างเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาเลยดูเยอะอยากให้อาจารย์รักคำรามเนี่ยพูดหน่อยครับเรื่องนี้ครับประชาชนทั้งประเทศจะได้เข้าใจครับเรื่องนี้ครับ
ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์รักรามนะก็ผมเองเป็นอาจารย์สอนธรรมะแล้วก็ศึกษาธรรมะในพระไตรปิฎกมานะครับแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับงานบุญงานกุศลเนี้ยทำมาประมาณ2 ปีติดต่อกันนะครับด้วยการที่ศึกษาธรรมะที่ถูกต้องนะครับและเผยแผ่ธรรมะไปก็จะมีญาติธรรมให้ความสนใจแล้วก็มาติดตามศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ผมเองก็มีความสนใจในการที่จะพิสูจน์ทดลองการฝึกจิตหรือว่าการฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์นะครับวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสมารู้จักกับทางน้องไนท์ผ่านทางโซเชียลต่างๆนะครับก็มีโอกาสติดต่อทางพ่อแม่เขาเพื่อจะขอศึกษาเรื่องราวของการเชื่อมจิตว่าเป็นยังไงนะครับเราก็อยากจะไปศึกษาดูนะครับก็บังเอิญว่า ในครั้งแรกเลยนะครับผมก็จัดมีบังเอิญว่ามีกิจกรรมงานบุญที่สุราษฎร์อยู่แล้วก็มีการไปห่มผ้าพระราชยาไปปฏิบัติธรรมที่สวนโมกข์ครับไปถวายพระพุทธรูปที่วัดสมปรารถนาเป็นต้นนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมจัดเป็นทัวร์บุญไปและมีญาติธรรมที่เดินทางไปผมประมาณเกือบ300 คนนะครับนี่คือกิจกรรมหลักที่เรา ญาติได้ทำผมนะครับขอช่วงเวลาสั้นๆประมาณ1 ชั่วโมงนะครับให้มีการทดลองดูว่าการเชื่อมจิตที่เขาบอกมาว่าสามารถไปนั่งสอนในสมาธิได้อย่างเงี้ยมันเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับด้วยความที่เป็นเชิงปฏิหารหน่อยๆแล้วก็สนใจกันนะครับก็เลยพาคณะเราไปไอตอนที่ครั้งแรกอะที่เราจัดก็คือ1 ชั่วโมงที่ร้านอาหารที่เป็นแค่ร้านอาหารครับซึ่งเป็นสถานที่เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันเป็นร้านอาหารที่เราเช่าสถานที่เอาไว้เพื่อกินอาหารเช้ากับอาหารกลางวันนั่นเองนะครับกลายเป็นว่า พอฝึกไปฝึกมาเนี่ยก็เห็นเหมือนเห็นแสงตอนแรกเราก็แปลกใจว่ามันคืออะไรนะครับบังเอิญว่าหลายๆคนก็ไปฟังตำนานของทาง อนาคามีอะไรเงี้ยพญานาคบ้างก็เลยไปเชื่อมเลยว่าหรือจะเป็นแสงของอนาคามีหรือเปล่า ด้วยเวลาแค่1 ชั่วโมงที่ฝึกนะมันยังสรุปไม่ได้ เรื่องทำผมกับผมมันก็เลยคุยกันว่าอย่างนี้ถ้ามีโอกาสเราอยากจะพิสูจน์นี้ต่อได้ไหมนะครับก็อาจจะเป็นที่กรุงเทพแล้วผมก็มีโอกาสจัดครั้งต่อไปที่กรุงเทพนะครับนั่นคือครั้งแรกที่จัดอะผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเกี่ยวกับการเชื่อมจิตแล้วก็ไม่ได้เก็บเพิ่มเติมด้วยมันเป็นค่าทัวร์ค่าเดินทางค่ารถทัวร์ค่าอาหารค่าที่พักสำหรับการมาทำบุญที่พระชายาที่สวนโมกข์เท่านั้นเองครับส่วนครั้งที่2ที่เป็นประเด็นก็คือที่3,000 คนนะครับเรื่องนี้ที่เป็นประเด็นใหญ่เลยที่ผมเองก็ถูกมองว่าเป็น organizer จัดงานเชื่อมจิตของทางกลุ่มนั้นนะครับผมก็บอกว่าผมเป็นอาจารย์ในทางสายธรรมอยู่แล้วมีลูกศิษย์ลูกหาติดตามผมมาเป็น10 ปีครับผมมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งทั่วประเทศต่างประเทศด้วยในทางสายศาสนาครับก็ตอนนั้นก็ที่รับปากไว้กับทางสุราษฎร์นะว่าให้มาต่อที่ให้มาต่อที่กรุงเทพตอนแรกผมจะจัดที่วัดสะเกนะครับที่ประกาศไปแต่ว่า จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมอบรมวิปัสสนาที่ผมบรรยายธรรมอยู่แล้วแล้วมีการถวายพระพุทธรูปด้วยมีการขอขมากรรมนั่งสมาธิประมาณนี้นะครับซึ่งผมจัดเป็นประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าครั้งนั้นอ่ะผม ไปโปรโมทหรือว่าช่องทางผมโปรโมทคือกลุ่มไลน์ผมเองซึ่งกลุ่มไลน์ผมเนี่ยมันมีหลายเป็นไลน์ปิดนะครับซึ่งมีญาติธรรมแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมากมายเลยนะครับก็เป็นหลายพันคนนะครับผมก็ใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางหลักในการที่จะเผยแพร่เพื่อให้คนได้มาปฏิบัติธรรมกันแต่บังเอิญว่าที่ผมรับปากกับญาติธรรมว่าจะมีการทดสอบทดลองตั้งแต่สุราษฎร์ก็เลยเอามาพ่วงครั้งนี้ด้วยครับก็แต่ว่าจะเป็นช่วง1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม
เพราะว่าที่ผมเนี่ยผม list กำหนดการทั้งหมดที่5 ครั้งทั้งหมดแล้วว่า
อันนี้ส่งให้กองปราบแล้ว
คือทุกครั้งอ่ะผมบอกเลยว่า1 ชั่วโมงไม่เกินนี้หรือ2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อไปการพิสูจน์แล้วก็ทดลองและสำนักงานทั้งหมดของผมที่จัดอ่ะเช่นที่ 3,000 คนเนี่ยผมจัดที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการเช่าสถานที่เพราะว่าจากที่แรกที่วัดสะเกษรองรับไม่พอ
ครับ
นะครับญาติธรรมผมที่มาเนี่ยมาจาก กลุ่มที่ศรัทธาผมส่วนใหญ่นะมาจากกลุ่มที่ศรัทธาผมอยู่แล้วอยากจะมาปฏิบัติธรรมอยากจะมาฟังธรรมะแล้วพออาจจะมีการเชื่อมจิตเข้ามาเขาอยากมาทดลอง อยากพิสูจน์เหมือนกันว่าถ้าแนวทางแบบเนี้ยมันได้ผลจริงหรือเปล่าสิ่งที่ผมบอกกับญาติธรรมคือ เรามาพิสูจน์ทดลองไม่ใช่ให้เชื่อให้ลองดูก่อนเพราะหลักพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักการบางส่วนว่าอย่าเพิ่งเชื่อหรืออย่าเพิ่งเกิดเหตุอะไรก็คือต้องพิสูจน์ทดลองกันผมใช้หลักธรรมเนี่ยมาตรวจสอบ
ครับ
แนวทางของการเชื่อมจิตโดยการให้ญาติธรรมเราเนี่ยที่มีหลายกลุ่มเรามานั่งฝึกสมาธิกันดูตามแนวทางหมดเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
สุดท้ายคือ
สุดท้ายก็คือ
ได้ผลไหม
เสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่
ไม่ได้ผล
ตามที่กล่าวไว้ว่าจะมีการมาสอนในสมาธิ ไม่มี นะครับแล้วก็ผมก็ชี้แจงถึงว่า ครั้งต่อไปก็เป็นเหมือนกันครับคือว่าเราใช้เวลาทดลองกันประมาณ 4-5 ครั้ง
ครับ
เราได้บทสรุปตามที่กล่าวมาครับอีกอย่างหนึ่งคือตรงที่ 3,000 คนน่ะ ศูนย์ที่เป็นไฮไลท์ก็คือศูนย์ที่เป็นช่วงเวลาที่ ให้เชื่อมจิตอ่ะที่ผมกำหนดการคือ 6:30 ฮะจนถึง 1 ทุ่มครึ่งเท่านั้นเองคือ1 ชั่วโมงแต่งานหลักของผมอะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงอะจนถึง6
เออ
โมงก็คืองานหลักของผมซึ่งงานหลักของผมเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายคือค่าเช่าสถานที่ ค่าเช่าสถานที่เนี่ยเขาคิดตามเวลาสมมติเช่า1 วันเท่าไหร่ครึ่งวันเท่าไหร่นั่นคือค่าใช้จ่ายที่ผมเอามาเก็บกับที่คนเข้าร่วมอบรมอ่ะคือ990หรือว่า990เนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายของค่าเช่าสถานที่ที่ผมใช้ในการอบรมสั่งสอนญาติธรรมผมนั่นเองครับแต่คราวนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า รูปถ่ายต่างๆที่ผมทำกิจกรรมไปผมไม่ค่อยเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ตมาก
แต่เขา
ผมจะให้เฉพาะกับกลุ่มญาติธรรมผมได้อนุโมทนาแต่เขา
เอาไปโปรโมทเลย
เอาโปรโมทช่วงของเขา
เราเลยเป็นคนชั่วเลย
ที่เป็น1 ชั่วโมงนั่นน่ะเขาจะมีการถ่ายรูปมีการแตะหน้าผากก็เห็นภาพบรรยากาศในงานว่ามีคนเยอะ
อ่า อ่า อ๋อ
แต่จริงๆนั่นคือญาติธรรมผมทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ถูกมองว่าเป็นแล้วกลายว่าสังคมมองว่าผมเป็น organizer จัดการธุรกิจและหารายได้จากผม
โอเค
ผมก็เลยถูกประณามไปด้วยตอนนี้
ครับ
ผมมาชี้แจงให้สังคมรับทราบครับ
ก็เข้าใจนะครับว่าเป็นงานของอาจารย์นะครับอีกคนหนึ่งครับเดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์ทีนี้ครับอาจารย์อดิเทพผาทาเนี่ยเขาบอกว่าการเชื่อมจิตเป็นการสอนในสมาธิ อาจารย์อธิบายหน่อยเลยครับมันใช่หรือเปล่า
ครับก็เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับและก็ประชาชนชาวไทยทุกท่าน เนื่องจากว่าผมศึกษาพระไตรปิฎกมานานนะครับ จากการศึกษาพระไตรปิฎกการเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎก แม้แต่เรื่องอเนญชาสมาธิเนี่ยมันมีเฉพาะของพระอรหันต์เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกก็คือเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎก ประเด็นที่สองก็คือหน้าที่อาจารย์หน้าที่ที่พระพุทธเจ้ามอบให้ในการดำเนินการเกี่ยวกับการหักล้างคำสอนที่นอกธรรมนอกวินัยเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าปรัปวาท พระพุทธเจ้าถ้าพระองค์เห็นว่าพระสงฆ์ยังไม่แก้วกล้าในพระธรรมท่านจะไม่ปรินิพพานแต่เมื่อพระสงฆ์แก้วกล้าในพระธรรมวินัยแล้วท่านจะปรินิพพานสามารถจะพระสงฆ์สามารถจะปรัปวาทคือตอบโต้กับลัทธิต่างๆได้นะครับแล้วท่านจะปรินิพพานอันนี้คือความสำคัญที่ทรงมอบหน้าที่ในการดูแล พระไตรปิฎกดูแลหลักคำสอนของพระเจ้าอยู่ที่พระสงฆ์อยู่ที่พระสงฆ์ประเด็นต่อมาคือ มีครอบครัวที่บิดพระไตรปิฎกอย่างหนัก คำว่าบิดพระไตรปิฎกคือสอนในสิ่งที่ไม่มีในพระไตรปิฎก อันนั้นคือคำว่าบิดพระไตรปิฎกแล้วเอาคำสอนที่ผิดเพี้ยนเหล่านี้มาตีความมาตีเนียนว่านั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นคือการปฏิเสธพระไตรปิฎกและเป็นการปฏิเสธหรือกล่าวคือพระพุทธเจ้าด้วยอันนี้ผมฝากนะครับฝากว่าแนวคำสอนแบบผิดเพี้ยนนอกธรรมนอกพระวินัยอย่างนี้ไม่ควรมีในสังคมไทยและเราจะต้องปกป้องครับ
ท่านจีครับอีกประเด็นหนึ่งครับที่เขามักจะพูด ทุกครั้งเลยท่านมาพี่ครับท่านรองท่านนี่เป็นรองประธานมูลที่เป็นประเรียนธรรม7นะครับและเป็นด็อกเตอร์นะครับ พูดเรื่องอริยสัจสี่